สวัสดีค่ะก็จะอยู่กับจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะ วันนี้จ้าจ๋ามีรถนะคะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็น Isuzu D-Max ค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้เลยค่ะ ลูกค้าที่สนใจและอยากได้รถคันนี้นะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะพาลูกค้าไปชมภายนอกและภายในกันค่ะ เดี๋ยวก่อนไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจ้าจ๋าไว้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ นะคะ วันนี้จ้าจ๋ามีรถนะคะ มานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันอีกแล้วค่ะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ รถคันนี้แต่งซิ่งมาให้เรียบร้อยค่ะ พร้อมล้อแม็กยางใหม่ๆเลยนะคะ เป็นรถ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ลูกค้าขา ราคาขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าที่สนใจและกำลังมองหารถแต่งซิ่ง แล้วก็ทำมาหากินไม่ควรพลาดรถคันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะพาลูกค้ามาชมภายนอกรถคันนี้กันค่ะ มาดูของด้านหน้าก่อนกันก่อนนะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าขานะคะ เพิ่มความสว่างในการเดินทางมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ออกแบบดีไซน์มาสวยงามมากค่ะสำหรับรถ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจและมองหานะคะ ไม่ควรพลาดเลยค่ะ ผ่อนถูกๆนะคะ เพียงผ่อนเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ มาดูส่วนของล้อแม็กกันนะคะ ล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ๆเลยค่ะ พร้อมยางปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ลูกค้า เราเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย เรามาตั้งโชว์ให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ ยังไม่โดนถนนเลยนะคะ ส่วนแม็กกับยางคันนี้ค่ะ มาดูรอบตัวรถกันต่อเลยนะคะ รถคันนี้สภาพใหม่มากค่ะ ลูกค้านะคะ ไม่วิ่งน้อยค่ะนะ มีนะคะกันสาดมาให้เรียบร้อยสำหรับรถคันนี้ ลูกค้าที่มองหาและอยากได้ไม่ควรพลาดนะคะสำหรับคนที่อยากได้รถเป็นของตัวเองออกง่ายๆนะคะ แบบนี้ ส่วนด้านหลังนะคะ มาดูกันได้เลยนะคะ รถคันนี้ใหม่จริงๆค่ะ ลูกค้า ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ รับประกันได้รถของเราไม่มีการชนหนัก ไม่มีการตัดต่อกับสีเปลี่ยนเล่มอย่างแน่นอนค่ะ รับประกันได้นะคะ จะจ๋าให้ดูความใหม่ของรถคันนี้กันค่ะ รถคันนี้ค่อนข้างเป็นรถประหยัดน้ำมันนะคะสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ เป็นสเปคแคปนะคะ ลูกค้า นะคะ เดี๋ยวไปดูภายในกันค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นก็จะมีปุ่มเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปุ่มปรับกระจกอัตโนมัติค่ะ ตกแต่งด้วยโทนสีดำทั้งหมดนะคะ ภายในค่ะ เป็นภายในเดิมๆเลยค่ะ ลูกค้า ยังไม่มีการดัดแปลงนะคะ กับสีหรือทำอย่างอื่นเลยค่ะ มาเดิมๆจากลูกค้าเดิมแล้วก็โรงงานเลยนะคะ รถคันนี้ นะคะ ส่วนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านค่ะ ลูกค้า นะคะ มีระบบวิทยุให้ด้วยค่ะ สามารถเล่น วี ซี ดี ได้นะคะ ส่วนเกียร์นะคะ เป็นเกียร์แบบแมนนวลค่ะ ลูกค้าค่ะ นะคะ มีช่องเก็บสัมภาระนะคะ ให้ด้วย นี่ค่ะ ช่องเก็บสัมภาระดูค่อนข้างลึกนะคะ ส่วนด้านในของแคปนะคะ ก็ดูค่อนข้างกว้างค่ะ ลูกค้า นะคะ นั่งสะดวกสบายค่ะ หรือว่าเก็บสัมภาระได้เยอะเลยค่ะ ค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์สำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ค่อนข้างใหม่มากนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคะ รายเดิมๆจากโรงงาน ลูกค้าสังเกตได้จากเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีรอยเยิ้มจากน้ำมันเครื่องเลยนะคะ รับประกันได้นะคะ รถของเราไม่มีการชนหนักหรือชนเบาตัดต่อแน่นอนค่ะ เรารับประกันได้เลยให้ลูกค้าพาช่างหรือทีมงานนะคะ มาดูรถที่บริษัทของเราได้เลย ก็สังเกตจากน็อตนะคะ ยังไม่มีรอยขันค่ะ นะคะ ยังไม่มีรอยขยับเป็นรอยน็อตเดิมๆนะคะ ลูกค้าสังเกตได้ค่ะนะ ส่วนรอยมาร์กยังมีรอยสีแป้งจากโรงงานเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะอย่างนี้ ส่วนคานก็เป็นคานเดิมๆค่ะ ลูกค้า เรารับประกันได้นะคะ ไม่มีจกตาอย่างแน่นอนจ้ะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่ควรพลาดนะคะ ติดต่อจ้าจ๋าเข้ามาได้เลยที่เบอร์นะคะ ศูนย์ แปด สอง เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า หก สอง ค่ะ ลูกค้าขา หรือจะมาที่บริษัทก็ได้นะคะ เปิดทุกวันนะคะ ค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ใครอยากมาดูรถตัวจริงนะคะ ให้ลูกค้ามาที่ถนนเสรีไทยซอย เก้าสิบห้า นะคะ เป็นสาขาสองนะคะ ติดถนนเลยนะคะ ส่วนสาขาหนึ่งนะคะ สำนักงานใหญ่จะอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ใครที่กลัวมาไม่ถูกก็ติดต่อจ้าจ๋าเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์ข้างต้นบอกไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ติดตามช่องจ้าจ๋าให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ